เปิดคลิปลิซ่า เซย์โนเก็บอารมณ์เดินหนี หลังคนดูโยนตุ๊กตาขึ้นเวทีจนหวิดโดนหน้า เป็นอีกช็อตที่ได้รับการแชร์ต่อหนักมากเมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์โดนแฟนคลับโยนตุ๊กตาขึ้นไปให้บนเวทีจนหวิดโดนหน้า ระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ตที่มาเก๊า ซึ่งแม้ว่าลิซ่าจะมีอารมณ์ตึงและสีหน้าดูเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็แสดงสปิริตความเป็นมืออาชีพของศิลปินระดับโลก ทำเพียง Say No ก่อนเก็บอารมณ์ และเดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อม entertain แฟนๆต่อ ในขณะที่มีการประกาศเตือนจากทีมงานทุกครั้ง ว่าห้ามโยนหรือปาสิ่งของขึ้นไปบนเวที เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อตัวศิลปิน ส่วนคอนเสิร์ต Blackpink จะกลับมาจัดอีกครั้งที่ประเทศไทย ณ สนามกีฬาราชมัง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้